ครับอาร์ตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โต้งครับสวัสดีครับ
ครับ ม
พี่โต้งวันีนี้
ความพยายามที่จะแก้
ฮะ
รัฐธรรมนูญเรื่องประชามติใช่ไหมมีความคืบหน้าถึงไหนแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่อย่างนี้พี่โต้งผมถามหน่อยหลังการเลือกตั้งมาแล้วเนี่ย
ครับ
พรรคที่จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยแหละ เขาจะมีมอตโต้หนึ่งใช่ไหม ถ้าเลือกเขาเนี่ย เราจะมีอะไรนะกินดีอยู่ดี
อ๋อ
มีศักดิ์มีสีอะไรนะ
ยินดีอยู่ดีมีศักดิ์มีศรีมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเกียรติสังกะสีอะไรก็ว่าไปเถอะ
อะไรประมาณนั่นแหละ มีเกียรติมีสังกะสีอะไรประมาณนั่นแหละมีหรือยังครับ ต้องถามแบบนี้ก่อน มีกันหรือยังไง
เออ ผ่าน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 
ถ้าถามผมแต่ถ้าถามผมนะผมมีอยู่แล้วพี่โต้ง
มีอยู่แล้วเหรอ
เรื่องเกียรติยศเรื่องศักดิ์ศรีไม่ได้จะมีใครมาเยินยอเราฮะเราต้องทำก่อน
อ่า
ทำให้มันเกิดขึ้นจากตัวเราที่เราลงมือทำแล้วเขาจะเห็นเขาจะให้เกียรติเราเราจะมีศักดิ์ศรีในความเป็นตัวของเราฮะ
ครับ อืม
เรื่องเงินเรื่องทองไม่ต้องพูดถึงครับถ้าเราไม่ขยันหมั่นเพียรเราไม่ทำงานเราไม่หาโอกาสดีๆเราไม่พัฒนาตัวเราเองเนี่ยมันก็ยาก
อืม
ต่อให้ใครจะมาต่อให้เทวดามาเป็นรัฐบาลมันก็ยากฮะมันเป็นไปไม่ได้อันนี้มันคือเรื่องที่แบบว่านี่
ครับ แล้วถ้าเกิดเทวดามา control รัฐบาลล่ะ
แต่คนนี้เนี่ย อ๋อก็นี่ไงมันก็เป็นแบบนี้ไงให้ทุกท่านได้เห็นไว้เลย <laughs> ให้ทุกท่านได้เห็นไว้เลยฮะเนี่ยผลของการที่เทวดามาบริหารมา control เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แต่อย่างนี้ครับพี่โต้งเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
คือก่อนหน้านี้ก็มีการโจมตีรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยเนาะ
เออ
ว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่สืบทอดอำนาจบ้างนะครับเขียนโดยใครบ้าง
เออเผด็จการบ้างละอะไรบ้างละอืม
เผด็จการบ้างนู่นนี่นั่นเนี่ยครับแต่คนทุกคนเนี่ยเราไม่มีสติขอใช้คำนี้เหมือนเดิมฮะ
สติอีกแล้วเหรอ
เราไม่มีการเรียนรู้ใช่ครับพี่โต้งเราไม่มีการเรียนรู้เราไม่มีหนึ่งตั้งสติก่อนคือถ้ามีสติเอ๊ะขึ้นมาเนี่ยมันจะสงสัยเลยว่าเอ๊ะรัฐธรรมนูญ
เออ อืม
60 เนี่ยมันมีอะไรที่ไม่ดี
ครับ
มันเป็นจริงอย่างที่คนเขาพูดมาหรือเปล่ามันต้องไปศึกษาพี่โต้งอ่ะพูดตรงๆเหมือนกับเธอเกิดว่ามีใครมาถามผมรัฐธรรมนูญ
ได้
60 ดียังไงอ่ะผมก็จะบอกเฮ้ยไปอ่านมาตราไปอ่านหมวด 8เกี่ยวกับรัฐมนตรี
หมวดแปด เออ
เกี่ยวกับรัฐมนตรีเนี่ยโอ้โห ชี้แจงมาแต่ละอันแต่ละอันเลยแล้วอย่างที่เป็นข่าวใหญ่โตฮึกโหมที่เราได้ยินเลยก็คือเรื่องของคุณต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
คุณสมบัติข้อนี้เนี่ยเอาตรงๆนะถ้าเกิดว่า
ครับ
โกนหัวก็บวชได้เลยนะ
<laughs> โหต้องดีมากนะ
ต้องดีจริงๆเอาต้องดีจริงๆอ่ะแล้วเราจะยกมือไหว้ได้อย่างสนิทใจอ่ะนึกออกปะ
ต้องดีจริงๆอ่ะ แล้วถามเลยพี่โต้งแล้วเราไม่อยากจะไหว้พระที่ดีจริงหรอ
เออ ถูก
ในเมื่อทุกวันนี้เวลาเรามองเห็นปัญหาบ้านเมืองเราจะบอกว่ามีการโกงทุจริตคอร์รัปชันไม่ซื่อสัตย์
เออ
ในระบบแล้วแต่วันนี้เนี่ยเขามีรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมาเนี่ยฮะ
ก็เพื่อตรงนี้แหละเออ
มี ก็เพื่อตรงนี้ขึ้นมาแล้วผมถามหน่อยแล้วยังไงอันนี้ในฐานะของประชาชนนะแต่คนนี้นักการเมืองตอนนี้ก็อยากแก้มากนะผมก็เลยอยากจะรู้เหมือนกันว่าในสิ่งที่เขากำลังเร่งเร้าอยากจะแก้แต่มันไปติดเรื่องของพรบประชามติ
อ่าครับ อืม อืม อืม
ซึ่งพรบประชามติที่เรามีอยู่ตอนนี้นะ มีอยู่ตอนนี้ของ64ใช่ไหมฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะขออภัยนะคุณผู้ชม64เนี่ยก็คือบอกไว้เลย
ใช่ครับ
มันคือเบิ้ลสองล็อกไว้สองขั้น
อ่าใช่
ถามว่าล็อกไว้สองขั้นเพื่ออะไรคือใช้จำนวนเนาะเกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งประเทศ
เออ ครับ
เกินกึ่งหนึ่งของคนที่ลงไปก็คือ
โหวต
คนที่วันนั้นน่ะที่ไปเนี่ยมันต้องจำนวนคนที่ไปเนี่ยไม่รู้แหละคุณจะโหวตประเภทเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็ตามเนี่ยแต่จำนวนคนมันจะต้องเกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด
เออ
แต่ผลที่ออกมาแล้วเนี่ยคะแนนที่ชนะเนี่ยคะแนนที่ชนะนะไม่ว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยแต่ชนะสูงสุดเนี่ยมันจะต้องมี จำนวนปริมาณเนี่ยที่เกินกึ่งหนึ่งของผู้ที่
เออ
ไปใช่ไหมฮะ
ครับ ใช้คำว่างี้ได้ไหมกึ่งหนึ่งของกึ่งหนึ่ง
กึ่งหนึ่งของกึ่งหนึ่งอ่ะ คือมันล็อกไว้สองระบบคราวนี้เนี่ยเพื่อไทยก็หาเสียงไว้เลยฮะความจริงไม่ใช่แค่เพื่อไทยหรอกครับแม้แต่ก้าวไกลในสมัยนั้นก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะเขาก็ต้องการที่จะมานอกจากแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับแล้วนะฮะ
ล็อกไปสองชั้นใช่ ครับ อืม
เขียนใหม่ทั้งฉบับแล้วยังจะขอแก้ประชามติด้วยนะ สงสัยรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันคงไม่รู้ว่าไม่ดีต่อประเทศชาติหรือไม่ดีต่อ
เดี๋ยวนะย้อนกลับไปตอนช่วงที่เราคุยกันในช่วงแรกอะที่เราบอกว่า
ครับ
มีการกล่าวหาว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นเผด็จการใช่ไหม แต่นี่โหวตสองครั้งนะมันเผด็จการตรงไหน
ใช่ใช่ ถูกไหม
ก็จะไปแก้เขาตรงนี้
มันไม่เผด็จการมันคือประชาไม่พี่โต้งแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยเผด็จการตรงไหนเผด็จการตรงที่คนเขียนเหรอแต่อย่าลืมนะว่าเขาก็ผ่านกระบวนการในวิถีประชาธิปไตยมีการโหวต
ผมเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะที่ลงประชามตินะอย่าลืม
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นฮะ
เออแล้วบอกว่าผมเผด็จการเหรอ
ใช่ไหม 16 กว่าล้านเสียงเราคือประชาชนเราไม่ได้นักการเมืองด้วยซ้ำเราไม่ได้ทหารเราไม่ได้คสช.เราไม่ใช่ใครเลยฮะ
ใช่ครับ ครับ
แต่คนนี้ตอนนี้มันก็มีประเด็นขึ้นมาทางรัฐบาลเขาก็โอดครวญแล้วล่ะฮะว่า
อืม
โอ้ สงสัยแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนใหม่ไม่ได้ละเขียนใหม่ทั้งฉบับเนี่ยไม่ทันแล้วอันเนื่องมาจากว่าพรบประชามติที่กำลังจะทำกันอยู่เนี่ย
อ่า อ่าอ่า
คือตอนนี้เนี่ยสวเนี่ยเขาก็มีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาในเรื่องนี้
ครับ
แต่เขาก็น่าจะทำไม่ทันในห้วงเวลาที่เพื่อไทยเนี่ยเขาวางไทม์ไลน์ไว้หรอกนะครับประมาณนี้คืนนี้มันก็เลยเกิดวาทกรรมขึ้นมาสวนขึ้นมาเลย
ครับ อืม
ทางฝั่งสวก็เลยบอกว่าเฮ้ย คุณไม่ต้องมารออันนี้ก็ได้เพราะว่าเราเนี่ยมีพรบประชามติปี64อยู่แล้วคุณไปใช้เถอะประชามติอันนั้นมันก็ใช้ได้
เออ ก็ใช้ของเดิมนั่นแหละ เออ
ก็ใช้ของเดิมไปสิคุณจะเร่งเรารีบอะไรแล้วอีกอย่างมันก็คลีน ถูกไหมพี่โต้งเพราะว่าคุณก็ยังเคารพในอันเดิมและสำคัญที่สุดพี่โต้งสมมุติชนะ
อืม
สมมุติโหวตแล้วเนี่ยคนบอกว่าเห็นด้วยให้เขียนใหม่ทั้งฉบับเลยยกเว้นหมวด1หมวด2เนี่ยเห็นด้วยผมว่ามันใสๆเลยฮะ
เดี๋ยวนะถ้าเป็นตรงนี้มันจะมีติดอยู่ข้อนะตรงไหนรู้ไหม
ถูกไหม
เดี๋ยวจะต้องมีคนไปฟ้องร้องว่าในเมื่อตอนที่คุณจะเข้าทำรับหน้าที่ตรงนี้เนี่ยนะคุณปฏิญาณตนว่ายังไง
ตรงไหนฮะ ถูกต้องพี่โต้ง
คุณจะเคารพใช่ไหมแล้วก็อาจจะประพฤติปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญจะปกป้องรัฐธรรมนูญเออใช้คำนี้ใช้คำนี้
ใช่ โอ้ยไม่รู้จะโดนล้มล้างการปกครองอีกหรือเปล่า
มันมีอยู่ข้อหนึ่ง ทีนี้คุณกลับจะมาทำลายรัฐธรรมนูญด้วยตัวคุณเองคุณจะทำไปเพื่ออะไรถามเนี่ย
คือ คือพี่โต้งอย่างนี้นะถ้าคนไทยมีสติ ไม่ว่าจะกลุ่มไหนก็ตามเนี่ยพวกเราเนี่ยในฐานะของประชาชนหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเนาะมีอำนาจในอธิปไตยนี้เหมือนกันนะครับแล้วเรามีสติกันสักนิดนึงเนี่ยเราต้องคิดเลยฮะว่า
อ่า อืม
ข้อไหนที่มันไม่ดีแล้วเราก็ต้องมองไปที่นักการเมืองว่าเอ้ยไอสิ่งที่นักการเมืองพูดมาเนี่ยช่วยอธิบายหน่อยว่าข้อไหนหรอที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยในรัฐธรรมนูญ
เออ อ่าครับ
60 แล้วเราก็ต้องเอ๊ะแล้วว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เขาเคยร่างออกมาแล้วเนี่ยว่าเขาอยากจะแก้
ครับ
ในเรื่องของ หมวด8เนาะที่เกี่ยวกับว่าไอจากข้อที่บอกว่าต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์แต่ให้บอกว่า
อ่า
ต้องไม่มีอะไรนะไม่มีการทุจริตเป็นที่ประจักษ์กับพี่โต้งเข้าใจว่า
เออเข้าใจคือทุจริตไม่เป็นไร
คือโกงได้นะ
<chuckles>
ทุจริตไม่เป็นไรคือโกงได้ไม่โดนดำเนินคดีไม่ใครไม่รู้อ่ะแต่อย่าจับได้ถ้าอย่าจับได้โดนคืออย่างนี้เนี่ยประชาชนต้องเอะแล้วเฮ้ย
แต่อย่าจับได้นะ <chuckles>
มันหมายถึงอะไร แล้วสุดท้ายนะพี่โต้งเราก็ต้องมามองว่า แล้วมันมีอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องปากท้องของประชาชน
อืม
ถูกไหมพี่โต้งอันนี้เราพูดกันตรงๆเลยนะคนนี้เนี่ยสวเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยคุณก็ไปลงประชามติเลยคุณก็ใช้ของพรบ68เอ้ยพรบ64ได้เลยพรบประชามติคุณก็ใช้ไปเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะมีนักวิชาการบอกว่าคุณจะกลัวทำไม
เออถ้าคุณมั่นใจ
สังเกตจาก การเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยตั้งกี่รอบเนี่ยฮะคนมาใช้สิทธิ์เนี่ยเกินกึ่งหนึ่งแบบของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเยอะมากเขาบอกว่ายังไงครั้งนี้เนี่ยไม่โมฆะ
เออ
เอาไหมล่ะลองเลย
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
ใช่ไหม
คือไอ้พวกเนี้ยมันชอบอ้างประชาชน ชอบอ้างนะชอบอ้างประชาชน
ถูกต้อง ถูกต้องฮะชอบอ้างประชาชน
ทีนี้เวลาอ้างเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ไม่รู้ประชาชนคนไหน
ใช่พี่โต้งหรือเปล่า
ถูกป่ะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่าคือเหมารวมไปเลยว่าในเมื่ออ้างประชาชนเนี่ยแปลว่าเฮ้ยถ้าเกิดประชาชนที่ไม่ใช่พวกเราเกิดมาลงประชามติไม่เห็นด้วยเราก็ตายดิ
โอ้โห ถ้าแบบนี้ก็แสดงว่าเริ่มต้นคุณก็ไม่ประชาธิปไตยแล้วเริ่มต้นคุณก็เผด็จการแล้วถ้าคุณแน่จริงนะ คุณกล้าฉีกไหมล่ะ
อ่า
เอาเลยถ้าคุณคิดจะแบบอย่างนั้นน่ะง่ายซะกว่าอีกพี่โต้งไม่ต้องเสียเวลาด้วยเอาเลยก็ลองกันดูสักตั้งหนึ่งถูกไหมฮะ
จริงๆง่ายกว่านั้นอีกคุณเป็นคนดีคุณก็ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญก็จบแล้วอะ
โอ้
ใช่ไหม
อันนี้ไม่ต้องมีอะไรเลย
เออ
ง่ายกว่านี้อีกพี่โต้ง
มัวแต่ไปฟังใครอยู่
ต้องแบบนี้ด้วยฮะ คือเป็นคนดีก็ทำได้แล้วใช่ไหมฮะอันนี้สูงสุดแล้วนะ
ครับ
ลองลงมาคืออะไรรู้ไหมถ้าคุณเก่งจริงอ่ะ
อ่า
มันไม่มีอะไรที่คุณจะฝ่าฟันไปไม่ได้หรอกเพราะว่าผมไม่เห็นในรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องว่าคุณห้ามแก้ไขปัญหาคุณห้ามพัฒนาคุณภาพชีวิตคุณห้ามทำแบบนี้เพื่อให้ประชากรมีกินมีใช้คุณห้ามไม่มีเลย
ไม่มีไม่มี <chuckles> ครับ ไม่มีมีแต่ต้อง
มันไม่มีอะไรเลยพี่โต้งมันไม่มีอะไรเลยแล้วรัฐธรรมนูญเนี่ยคือเราไม่รวมเรายังไม่มองมาถึง
ใช่
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือว่าจะเป็น
ครับ
ประมวลกฎหมายอาญากฎหมายแพ่งอีกนะครับว่ามันอะไรยังไง
ครับ
แต่สุดท้ายในวันนี้ประชาชนคุณต้องถามกลับไปแล้วล่ะฮะว่า
เออ
แก้ทำไมและที่สำคัญอีกพี่โต้ง มาตรา77มาตรา77ระบุไว้ว่าไงฮะถ้าผมจำมาตราไม่ผิดนะเขาก็บอกว่า
อืม
ถ้ามันมีกฎหมายไหนเนี่ย ที่มันล้าสมัย มันไม่สามารถเอาคือมันไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันแล้วเนี่ย
เออครับครับ
คุณก็สามารถที่จะแก้ไขได้เป็นรายมาตราไป
แก้ได้
เขาไม่ได้บอกนะพี่โต้งว่า60เนี่ยห้ามแก้เลยสักข้อไม่เขาไม่ได้บอกนะพี่โต้ง
ใช่ใช่ใช่
ผมยกตัวอย่างเช่นสมมุติ ถ้ามีหน่วยงานหนึ่งเนี่ยเขาออกใบอนุญาต อะไรก็ได้สักใบหนึ่งเวลาจะสมมติผู้ประกอบการจะต้องขออนุญาตในการประกอบธุรกิจเขาออกใบนี้ขึ้นมา
ครับ
และในกฎหมายเนี่ยมันตราไว้บอกว่าการที่คุณจะจัดตั้ง สถานประกอบการขึ้นมาคุณต้องมีใบอนุญาตตัวนี้แต่
อืม
กระทรวงนั้นน่ะเขายกเลิกการออกใบนั้นแล้วเขาไปออกใบใหม่ไอ้อย่างเงี้ยแก้ได้พี่โตมันก็ต้องกลับมาแก้ในกฎหมายว่าอ๋อถ้าคุณจะเปิดสถานประกอบการคุณจะต้อง
เออ อืม
มีใบอนุญาตอีกตัวหนึ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงเขาปรับปรุงแก้ไขมาอย่างเงี้ยก็คืออย่างเงี้ยมันก็มีการสอดคล้องใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่าหนึ่งเลยนะผมแนะนำเลยรัฐบาลฮะ
เออครับ ครับ อืม
เอาเลยคุณก็ลงประชามติเลย
อืม
ใช้ของปี64ก็จบคุณจะมารออะไรไม่ต้องใช้เงินด้วยไม่ต้องเสียตังค์ด้วย
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วจะลงประชามติเรื่องอะไร
<laughs> จะลงว่าจะแก้ใหม่ทั้งฉบับหรือว่า <laughs> คือเอาจริงๆเนี่ยเอาง่ายๆเอาบอกงี้ใหม่แล้วกันว่า
มันวนไปวนมา
บอกไปเลยแล้วกันว่าทำตัวดีๆ ไปทำตัวดีๆแล้วก็บริหารประเทศชาติด้วยความรู้ความสามารถที่คุณได้โม้เอาไว้ในการหาเสียง
เออครับ
อันนี้ง่ายกว่าไม่ต้องเสียเงิน
โอเคเอาละวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันใหม่ขอบคุณมากอาร์ตขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่โต้งครับสวัสดีครับสวัสดีครับ